วัสดีครับผมวริศนันชัยพรธนานันครับ้ mm. ก็าทางานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ mm. ผมเป็นหมอรองกระดูกทับเส้นครับ mm. ก็เกิดจาก mm. ที่เราไปเล่นกีฬา mm. ไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกเ mm. พราะล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก,ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้แคสอวันนะครับ mm. ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้น mm. ก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับ mm. ก็ ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเอ้ยเราเราชาอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้ให้เราทําการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทํากายภาพนะครับก็แรกๆก็มีกายภาพทุกสัปดาห์ก็ทําให้รู้สึกเอ้ยกังวลเหมือนกันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทําไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าเอ้ยทำไมมันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแต่ก็ก็ต้องทําไปเพราะว่าหมอ บอกว่ามันมวิธีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันนึงก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทํากายภาพไปแต่การกายภาพเนี่ยเราทําต่อเนื่องปีก,กว่าๆนะครับก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือ,อเมื่อเราขับรถนานๆนะครับประมาณชั่วโมงถึงสชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการปวดหลังนะครับแล้วก็ตึงนะทําให้เราเดินลําบากครับ ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีปกีกว่ากว่าระหว่างนี้ทานไปก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทำกายภาพไปด้วยแต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็วันหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้ยมันเริ่มเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปไปหาหมอละ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังยังคงประคองรักษาสถานไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทําให้ตัวนี้เวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ยได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการกา็สองชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการปัจจุบันก็มีทํากายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควบคู่กับการทำาทางพันตัวนี้อยู่ครับก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับก็ทําให้เราไม,ไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เรา,าไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ผลิตินนะครับที่ทําให้อาการวันนี้ก็ค่อยๆดีนะครับขอบมากครับ